สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี จ๋าก็มีคอมเมนต์หนึ่งเม้นเข้ามาว่ายังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องของเซ็นเซอร์ที่คาร์บูเรเตอร์เสียแล้วไฟไม่ออกหัวเทียนนะอันนี้ใครยังไม่เจอ ใครยังไม่เจอก็ไม่ได้ว่ากันแต่ อ่า เอฟ ซี ของเรามาได้ยินมาได้ฟังว่าผมเพิ่งรู้ว่า เซ็นเซอร์ ที พี ทำให้ไฟไม่ออกหัวเทียนก็ได้อ่าเขาเพิ่งรู้นะอันนี้ก็เราก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ปริมาณรถที่เกิดปัญหามันก็ย่อมต้องแตกต่างกันออกไปนะเราจะพูดตามตรงเลยว่าเซ็นเซอร์ ที พี ตัวนี้มันทำหน้าที่ปรับ ปรับแต่งองศาจุดระเบิดให้ไฟแก่ให้ไฟอ่อนนั่นเองนะถ้ามันเสียมันก็จะไม่จ่ายไฟไปที่หัวเทียนได้เช่นเดียวกัน นะอันนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้ไว้บางทีถอดแจ็คออกปั๊บไฟมาหัวเทียนรถสตาร์ทติดก็เป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งทุกอย่างดีหมดทุกอย่างดีหมดแต่ไฟไม่ออกหัวเทียน แต่ไฟไม่ออกหัวเทียนนะ ให้ดูด้วยสายคันเร่งสายคันเร่ง ในรถหัวฉีดถ้าคันเร่งค้างหรือว่าลิ้นปีกผีเสื้อ อ่าลิ้นปีกผีเสื้ออ่าเห็นบอกออกเล่าชัดแลบเลือดว้าพี่น้องอ่าถ้าลิ้นปีกผีเสื้อค้าง ถ้าลิ้นปีกผีเสื้อค้าง ทันทีเลยระบบเขาจะตัดการทำงาน เขาจะไม่ให้รถของเราสตาร์ทติดเพราะว่าถ้าคันเร่งค้างอยู่แล้วเราไปสตาร์ทเกิดเป็นรถออโต้มันจะพุ่งไปข้างหน้าถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาแล้วคาเกียร์อยู่รถมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าเขาก็เลยออกแบบมาให้สั่งตัดการทำงานไปเลยในกรณีที่คันเร่งค้างลิ้นเร่งปิดไม่สนิทนั่นเองนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าดังนั้นให้ เอฟ ซี เข้าใจตามนี้นะว่า สายคันเร่งค้างไฟก็ไม่ออกหัวเทียน เซ็นเซอร์ ที พี เสียไฟก็ไม่ออกหัวเทียน เซ็นเซอร์ขาตั้งข้างเซ็นเซอร์ที่อยู่ขาตั้งข้างขาตั้งเดียวเสีย ไฟก็ไม่ออกหัวเทียน รถบางรุ่นนะย้ำรถบางรุ่นมีเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมเอียง ถ้าเซ็นเซอร์เสีย หรือ ประกอบเซ็นเซอร์ ไม่ตรงตามตำแหน่ง เซ็นเซอร์มันไม่ตั้งตรงเก้าสิบองศาเงี้ยมันเอียงอยู่เงี้ย รถมันก็สตาร์ทไม่ติดได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเซ็นเซอร์มุมเอียงเขาออกแบบมาให้เราขับขี่ในระนาบตรงแต่ถ้าเอียงไม่เกินเท่านี้องศารถมันจะไม่ดับนะเขาออกแบบมาไว้แต่บางทีเซ็นเซอร์ตัวนั้นมันเสียมันก็เลยสั่งดับสั่งตัดระบบไฟระบบน้ำมันนั่นเองนะมันก็มีเซ็นเซอร์ไม่กี่ตัวที่จะสามารถทำการสั่งหยุด รถหรือว่าสั่งดับรถได้ เอาละคลิปนี้ก็เอามาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาสวัสดีจ้า